ทุกชีวิต ล้วนมีคุณค่าในตัวเอง สัตว์ก็มีคุณค่าในตัวเอง ต้นไม้ใบหญ้าก็มีคุณค่าในตัวเอง ดูช่อดอกไม้ต้นนี้กล้วยไม้ต้นนี้ ปีที่ผ่านมามันแทบจะไม่หลงเหลือชีวิต แต่ในที่สุด เมื่อถึงเดือนเมษายน มันกลับ ชูช่อเบิกบานสวยงาม เป็นดอกไม้ เป็นต้นไม้ ที่บ่งบอก ถึง ความอดทนความอุตสาหะที่มันผ่านมาได้ เรา ไม่ต้องกลัว ว่าเราจะผ่านปัญหาทั้งปวงไม่ได้ จงมั่นใจ ดูต้นไม้ ดูกล้วยไม้ ที่เหมือนเสมือนหนึ่งว่า มันจะไม่รอดชีวิตมาถึงวันนี้ได้แต่มันก็ยังรอดมาได้และ สามารถออกดอกชูช่ออย่างสวยงามกว่าทุกปีด้วย นี่แหละคือคุณค่าของชีวิต ที่ธรรมชาติสอนเราเสมอ ไม่ให้ ไม่ให้เราต้องท้อถอยต่อชีวิต ให้เราเห็นคุณค่าของตนเอง ให้เราสามารถ ที่จะอยู่บนโลกใบนี้ ที่ไม่ต้องกลัวอุปสรรค ไม่ต้องกลัวปัญหาใดๆดุจดังต้นไม้ใบหญ้าที่มันผ่านทุกฤดูกาล ฤดูร้อนมันก็ต้องผ่าน ต่อแดดอันแผดกล้า เมื่อถึงคราวฤดูฝนมันก็ต้องทนต่อสายสายฝนที่โหมกระหน่ำ ยามหน้าหนาวมันก็ทนต่อความหนาวเหน็บ ในที่สุด มันก็ยืนต้น เกิดวงปีสวยงามไม่ว่าต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ก็มีคุณค่าในตัวเอง ดังนั้น เราจงเคารพตนเองเราจะอดทน และ สามารถยืนเด่นเป็นสง่าในชีวิตได้ดุจ กล้วยไม้ดุจต้นไม้ทั้งหลาย ขอทุกคนจงมีกำลังใจไว้เสมอ